ครับพี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี พ่อใหญ่กีkonpataiban ช่วงนี้บ่ค่อยได้เข้าสวนมันพี่น้อง เอออาจจะไปงานบุญงานกุศลมันหลายหลายก็เลยบ่ได้เข้า มื้อนี้มีโอกาสมายามมื้อเช้า นะครับ มา จอบเบิงพี่น้อง จอบเบิงสวนมัน กำลังเริ่ม เริ่มสิแก่แล้วครับในลงหัวเดือนที่สี่แล้ว เดือนที่สี่แล้ว นะครับ จักหน่อยก็เข้าฤดูเก็บเกี่ยวเนาะ ก็บ่จักหน่อยนะครับอีกโดนเติบพุ่นละเพราะว่า มันสำปะหลังเฮาอย่างน้อยก็ แปดเดือนถึงสิบสองเดือน ส่วนมากเขาสิขวัด ประมาณสิบเดือนพี่น้องบ่เห็น ในถิ่นของผมบ่เห็นสิบสองเดือนจักเทื่อ นะครับบ่ได้ถึงสิบสองเดือนจักเทื่อฮอดยามเห็นผู้หนึ่งขวัดผู้หนึ่งก็ขวัดเห็นราคามันดีผลแลนนำเขา เออ นี่แหละครับ ต้นมันสำปะหลังพันธุ์อีเหลือง พันธุ์อีเหลืองพี่น้อง ใบเขียวมันว้าววับ สวยสดใสหัวใหญ่ดีนะครับผมคุยเบิง คลิปก่อนผมก็ได้คุยให้พี่ให้น้องได้เบิงอยู่มื้อนี้ อ่าส่วนมาเลาะ ซื่อๆครับบ่ได้ อ่า บ่ได้บ่ได้ขวดบ่ได้คุย ครับมาบรรยากาศก็ยามหนาว เริ่มเข้ามาแล้วครับเดือนตุลา นะครับลมหนาวกำลังโชยมานี่เห็นบ่ใบไม้ใบมันนี่ อ่อนไหวผิวลมนะครับเขากำลังงาม พี่น้อง เพิ่นสิเป็นสั่นเป็นสั่น ก็ ดีใจอยู่ครับไปขวดเบิ่งได้ผลผลิตดีอยู่ เป็นสั่น นะครับ ที่มองนี่ประมาณ สองไร่นะครับสองไร่สองไร่สองไร่กว่าๆนะครับมองทางด้านพูนด้านพูนสี่ไร่ นะครับด้านบนไปอีกสองไร่ ประมาณแปดไร่นะครับปลูกไว้ประมาณแปดไร่ ทั้งเบิดทั้งปวง ปีกายนี่ ได้ไร่ละห้าตัน ห้าตันกว่าๆ ปีนี้ว่าสิเฮ็ดมาได้เจ็ดตัน สิเพิ่มขึ้นเทื่อละหน่อยพี่น้อง แต่ปีนี้ค่อนข้างจะเสียหายในเรื่องอ่าหัวเน่า ฝนตกบ่ดีแต่ว่าฝนตก ฝนตก อ่าเคยนั่นล่ะ ดินมันอุ่มน้ำนะครับดินอุ่มน้ำก็เลยเฮ็ดให้มันหัวมันเน่าเมื่อนั้นผมไปถอนขึ้นมา หัวย่อยเม็ดเน่าหึ่งๆพี่น้อง ครับอ่ะค่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กีkonpataiban ห้วยอีตานี่สิมา เว้าให้เบิ่งอย่างรอสวนเท่านั้นบ่สั่นกะบ่เป็นหยังครับก็บ่เบิ่งกะบ่ว่ากันนะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ แฟนๆ เอฟ ซี นะครับบางเทื่อก็มีสาระดีๆมาให้เบิ่งบางเทื่อก็ เล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะบ่พัดว่ากันนะครับอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ